โอเคครับ Hello everyone สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับ Last Classroom นะครับ อยู่กับห้องเรียนครู Last นั่นเอง ในส่วนของวันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของ giving direction นะครับ หรือการบอกทิศทางนั่นเอง สมมุติว่ามีใครมาถามทางเรา เราจะได้ตอบถูกนะครับ จะมีคำศัพท์หรือประโยคอะไรที่น่าสนใจเราไปรับชมกันได้เลยครับในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะเรียนในเรื่องของ new words นะครับ หรือว่าคำศัพท์ใหม่ๆ Let's talk game and worksheet นะครับ เราไปดูกันเลยคำศัพท์ในส่วนนะครับ ก่อนอื่น การที่เราจะไปบอกทางใครเนี่ย เราต้องรู้สถานที่นั้นก่อนนะครับ ใช่ไหม อย่างเช่น อันนี้นะครับ ข้อแรกก็คือคำว่า coffee shop coffee shop bookstore bookstore hospital hospital นะครับนักเรียนออกเสียงตามครูนะครับ coffee shop coffee shop bookstore bookstore hospital hospital นะครับ ต่อไป the next อยู่ในหมวดของ places เหมือนเดิมนะครับ theater theater repeat after me please theaters theater นะครับ swimming pool swimming pool post office post office นะครับ จะเป็นโรงหนังสระว่ายน้ำ แล้วก็ไปรษณีย์นะครับ ลำดับถัดมานะครับ ในส่วนของ places เช่นเดิม restaurant restaurant repeat after me please restaurant restaurant florist shop florist shop cram school cram school นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านดอกไม้ โรงเรียนกวดวิชานะครับ ลำดับถัดมานะครับ amusement park amusement park repeat after me please พูดตามครูนะครับ amusement park amusement park bus station bus station shopping center shopping center ลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ direction นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆ นั่นเอง อย่างอันนี้นะครับสามสัญลักษณ์แรกก็คือ number one turn left turn left turn left repeat after me please turn left turn left turn right turn right turn right go straight on go straight on go straight on ครับ ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ cross the road cross the road opposite opposite roundabout roundabout นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการข้ามถนน หรือว่าตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็วงเวียนนั่นเอง ลำดับถัดมานะครับ walk past walk past on the other side of the road on the other side of the road behind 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 ลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นคำว่า in front of in front of near near next to next to ต่อไปก็จะเป็น phrase นะครับ for asking direction ก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับ ที่เราจะเห็นบ่อยๆ นั่นเอง ประโยคแรกนะครับคำว่า excuse me where the blah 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 is ตรง blah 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 นะครับ ให้เราใส่เป็นสถานที่ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น excuse me where the hospital is นะครับ ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยมันไปยังไง ไปทางไหนนะครับ ประโยคถัดมา how do I get to the how do I get to the นะครับ ก็ตามด้วย place สถานที่เช่นกันนะครับ ต่อมาก็เป็น where exactly am I where exactly am I ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนนะครับ ถัดมาก็จะเป็น could you tell me the best way to go to the blah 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 เราอยากจะไปที่ไหนเราก็เติมไปนะครับ ถัดมาก็เป็น do you know where the blah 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 is ใส่สถานที่ลงไปเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ Let's talk ใครที่มีเพื่อน มีพี่น้องหรือว่าพ่อแม่นะครับ ให้เขามาร่วมกันสนทนาได้เลยนะครับ ตอนนี้ คนแรกนะครับเขาบอกว่า excuse me where the coffee shop is เขาอยากจะไปร้านกาแฟนะครับเขาอยากจะไปร้านกาแฟจะต้องไปอย่างไร เรามาดูกันสำหรับคนที่คำตอบนะครับ It is in ABC Street It is in ABC Street near bus station near bus station เขาบอกว่าอยู่ ABC Street นะครับ ใกล้ๆกับสถานีรถบัสนั่นเอง เขาถามต่อว่า how do I get there แล้วจะไปยังไงล่ะครับ จะไปยังไงล่ะคะ เขาก็ตอบว่า you could walk but it's better to grab the taxi in front of the bakery shop นะครับ เขาบอกว่าเดินมันก็เดินได้ แต่ว่าจะให้ดีไป Grab taxi ดีกว่านะครับ ก็คือไปขึ้นแท็กซี่นั่นเอง ซึ่งขึ้นที่ด้านหน้าของร้าน bakery shop นะครับ ลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นในรูปของประโยคที่บอกว่า Do you know where the florist shop is นะครับ ร้านดอกไม้อยู่ที่ไหนนะครับ เขาบอก Let me think. Oh yes, it's near the rugby school opposite the Mama supermarket นะครับ คราวนี้เขาบอกอ๋อเขารู้แล้ว อยู่ใกล้กับ Rugby School ตรงข้ามกับ Mama Supermarket คนนี้เขาก็บอกว่า Is that far from here? มันไกลไหมล่ะจากตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่า Not really, it's about half an hour walk, but you can take the bus also. It's in front of the milk bar. เขาบอกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ สามารถนั่งรถบัสไปได้ แล้วก็มันจะอยู่ตรงด้านหน้าของ Milk Bar นะครับ ลำดับถัดมานะครับ ก็จะเป็นประโยคที่บอกว่า Could you tell me the best way to get to the police station? รีบช่วยบอกทางนะครับสถานีตำรวจโดยเร็วที่สุดตอนนี้นะครับ เขาอยากจะได้ทางที่ดีที่สุด เขาบอก Well, you can use either the BTS SkyTrain or the Grab bike นะครับ จะไป BTS หรือไป Grab bike ก็ได้ คนนี้เขาก็ตอบว่า BTS would be better. Which BTS station through? นะครับ เขาบอกว่า BTS ก็ดี ดีกว่าด้วย แล้วต้องไปสถานีไหนล่ะ เขาก็บอกว่า It's Asok Station. Just walk along the JB Market. Your destination will be on your right. It's next to the library นะครับเราถัดมาจะเป็นการเช็คความรู้นะครับว่าเราเนี่ยจำได้ไหมเมื่อสักครู่เขาบอกว่า Now I am at my school. Do you know the way to the department store? นะครับ รู้ไหมว่าจะไปห้างเนี่ยจะต้องไปยังไง ตอนนี้อยู่โรงเรียนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกัน ก่อนอื่นอ่ะครูจับเวลานะครับ ให้1นาทีนักเรียนลองคิดซิว่าจะต้องมีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่น ตรงไปไหมเลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวขวาหรือว่าเข้าวงเวียนนะครับ เราจะกลับบ้านเนี่ยไหนลองไปบอกพ่อแม่ดูนะครับ ถ้าใครที่ดูในช่วงเย็นอยู่ลำดับถัดมาเรามาดูกันนะครับว่าเขาเฉลยว่าอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องตรงไปก่อนนะครับ Go straight on. Repeat after me, please. Go straight on. ตรง straight on เสร็จปุ๊บทำไงต่อว่า Take the roundabout. Take the roundabout นะครับเขาบอกให้วงเวียนก่อน ถัดมานะครับเขาก็บอกว่า go straight on ตรงมาอีกนิดนึง แล้วก็จะไงต่อครับ turn left นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป เขาบอก Wow, thanks, I found the department store now. ก็คือเขาเจอแล้วนะครับ เจอห้างแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับ เขาก็บอกว่า Now I am the postman. How do I get to the school? เขาเป็นคนส่งไปรษณีย์อยากจะไปโรงเรียนเนี่ยจะต้องไปยังไงเนาะเรามาช่วยกันตอบครับ Go straight on. Go straight on.
เขาตรงมาแล้ว ถัดมา ถัดมา Take the roundabout. Take the roundabout. เข้าวงเวียนเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อกันที่ turn right เขาก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เจอโรงเรียนแล้วนั่นเอง เขาบอกว่า Thanks, I found the school now นะครับ เจอโรงเรียนแล้ว ลำดับถัดมานะครับ เขาบอกว่า How do I get to the restaurant from the hospital? เขาจะไปร้านอาหารนะครับ จากโรงพยาบาลได้ยังไง เขาอยู่โรงพยาบาลแต่จะไปร้านอาหารนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเป็นอะไร Go straight on นะครับ ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน Go straight on and then turn อะไรครับ เลี้ยวไหน ซ้ายขวา turn left นะครับ ซ้ายขวานั่นเอง เลี้ยวข้างซ้ายนะครับ เขาบอกว่า The restaurant is opposite the swimming pool. Restaurant เนี่ยเขา opposite กับ swimming pool นะครับ อยู่ตรงกันข้ามเลย ดังนั้นข้อที่ 3 ถูกต้องครับ อ่ะ ถัดมานะครับก็จะเป็น download worksheet here สำหรับใครคนไหนที่สนใจทำใบงานนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยสามารถจิ้มไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อดาวน์โหลดใบงานมา about direction ส่งเสริมให้นักเรียนนะครับ เรียนรู้อย่าหยุดยั้งนะครับสำหรับวันนี้ Teacher Last ขอลาไปก่อนนะครับ Thank you for watching. Bye bye, goodbye, see you.